สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวตัวไมค์ avermedia นะครับรุ่น am310 USB นะครับ ซึ่งตัว ไมค์ตัวนี้เนี่ยครับในกล่องมันก็จะมีอุปกรณ์อยู่ด้วยกันไม่กี่ชิ้นนะครับก็อันดับแรกเลยก็คือเป็นตัวไมค์นะครับตัวไมค์อันนี้ นะฮะซึ่งตัว body เนี่ยทำจากโลหะนะครับเท่าที่ลองสัมผัสดูก็เป็นโลหะนะครับ ด้านหน้าก็จะมีการสกรีน คำว่า avermedia นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น volume นะครับเป็น volume ถ้ากดเข้าไปเนี่ยก็คือปิดไมค์หรือเปิดไมค์นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเลื่อน volume อันนี้เนี่ย ก็จะเป็นการเร่งเสียงนะครับไม่ใช่เร่งเสียงของหูฟังเอ้ยไม่ใช่เร่งเสียงของไมค์นะครับเป็นการเร่งเสียงของหูฟังนะครับหูฟังก็จะเสียบตรงนี้นะครับ เอาไว้ในกรณีที่ว่าเราต้องการที่จะมอนิเตอร์ฟังเสียงนะครับระหว่างที่เรา อัดบันทึกเสียงไปด้วยนะครับแล้วก็มันก็จะมีสวิตช์นะครับว่าต้องการให้เสียงเนี่ยออกไปทางไหนนะครับของผมเนี่ยก็เลือกเป็นทาง PC นะครับ ที่เลือกเอาไว้นะฮะ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆในกล่องนะครับก็จะมี สาย USB นะครับ USB เป็น USB A นะครับ ด้านใต้ของตัวไมค์ก็จะมีช่องเสียบนะครับเป็น USB A นะครับหรือว่าสาย USB printer นะครับก็ใช้แบบเดียวกันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีตัวฐานตั้งนะครับ ตัวฐานตั้งเนี่ยทำมาค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับมีน้ำหนักพอสมควรเลยนะฮะ นะครับ ก็ถ้าเกิดเรามายึดไมค์เนี่ยก็รับรองว่ามันจะไม่ ล้มง่ายๆนะครับหรือว่าไม่มั่นคงนะครับ แล้วก็มีเสานะครับเสาสำหรับ ต่อกับฐานนะครับแล้วก็แหวนยึดนะครับแหวนยึดอันนี้ก็ทำให้เราสามารถปรับองศาของ ตัวขายึดตัวนี้นะครับ นะฮะตัวนี้ให้อยู่ ตรงบริเวณด้านหน้าที่เราต้องการได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่มีแหวนเนี่ย เราต้องขันไปให้สุดเกลียวนะครับพอขันไปสุดเกลียวเนี่ยบางทีมันหันไปด้านนู้นบ้างไปด้านนี้บ้างนะครับ นะฮะมันก็ไม่ตรงตามที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นขายึดไมค์นะครับก็ ขายึดอันนี้เนี่ยก็สามารถใช้กับฐานอันนี้ได้นะครับหรือว่าจะเอาไปต่อกับขาแบบแขวนไมค์ก็ได้นะครับก็เอาไปใช้ได้หลายอย่างนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มา ติดตัวฐานไมค์กันก่อนนะครับ ก็ขันเข้าไปได้เลย น่าจะผิดด้านหรือเปล่า โอเคครับเข้าละ โอเคครับ ก็เข้าละ แล้วก็ให้เราใส่ตัวแหวนเนี่ยเข้าไปนะครับ พอใส่แหวนเข้าไปแล้วนะครับก็ให้เราใส่ตัวขายึดนะครับตัวขายึดเนี่ย มันก็จะปรับองศาตรงนี้ได้ด้วยนะครับว่าหมุนไปด้านไหน สำหรับใช้ตั้งโต๊ะหรือว่าจะใช้เป็นห้อยลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าตั้งโต๊ะก็แบบนี้ นะครับถ้าห้อยลงมาก็ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับติดกับขาห้อยนะครับ <coughs> เราก็ติดแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนให้ได้ให้มันมาอยู่ด้านหน้านะครับ แต่สังเกตดูนะครับถ้าเกิดสมมติเราหมุนไปแบบนี้เนี่ย มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับมันจะไม่ตรงกับด้านหน้านะครับเราก็ต้องใช้แหวนนี้ช่วยนะครับโดยการ ขยับ ไอ้ตัวเนี้ยให้ตรงอยู่ด้านหน้าก่อนนะครับแล้วหมุนแหวนเนี่ยขึ้นมานะครับหมุนแหวนขึ้นมา ปึ๊บ มันก็พอดีกับด้านหน้าพอดีนะครับ เนี่ยแหวนมันก็จะช่วยให้ เราสามารถ หมุนอันนี้ ให้แน่นโดยที่องศามันอยู่ด้านหน้าได้นะครับ เพราะถ้าเราไม่มีแหวนเนี่ยพอเราขันลงไปสุดเนี่ยบางทีมันเบี้ยวไปด้านซ้ายด้านขวานะครับ มันถึงจะแน่นนะฮะแหวนนี้ก็ช่วยให้มันแน่นได้โดยที่ องศามันยังอยู่ตรงกลางอยู่นะครับ โอเค นะครับ ส่วนไมค์นี้เวลาติดเนี่ยให้ตั้งตรงๆนะครับ ตั้งตรงๆแบบนี้ เดี๋ยวนะครับต้องยึดอันนี้ให้แข็งก่อน ปึ๊บ แข็งแล้ว ให้เรา จับไมค์ให้ตรงๆแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนแหวนด้านใต้เข้าไปนะครับ ถ้าเราหมุนไมค์แบบนี้เนี่ยบางทีพอสุดแล้วเนี่ยมันอาจจะเบี้ยวอยู่ด้านข้างด้านนี้ด้านหรือด้านนี้ก็ได้นะครับไปด้านนี้หรือด้านนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราตั้งตรงๆนะครับ แล้วก็หมุนแหวนเข้าไป นะครับ เท่านี้มันก็จะตรงแล้วนะครับ ให้ตั้งไมค์ให้ตรงแล้วก็หมุนแหวนเข้าไปนะครับ นะครับ มันก็จะตรงประมาณนี้ นะครับ นะครับ พอเราขันแน่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็เหลือเสียบนะครับสาย USB เข้าในช่องนี้นะครับ ในช่องนี้นะฮะ เพื่อที่จะเชื่อมต่อเข้า computer นะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราก็มาลองกันดูนะครับว่าเสียบสายอันนี้เข้ากับ mic แล้วก็ต่อ computer แล้วใช้งานจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้ง mic เข้ากับเครื่อง computer เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สังเกตดูได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีไฟสีฟ้านะครับ ออกมาบริเวณด้านบน volume นะครับ ถ้าเป็นไฟสีฟ้าอันนี้เนี่ยก็แสดงว่า mic เนี่ยสามารถ รับเสียงได้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเรากดที่ปุ่ม volume เนี่ยครับกด1ครั้งนะครับ มันจะกลายเป็นสีแดงนะครับ สีแดงนี่ก็คือว่าปิด mic อยู่นะครับ ก็สามารถกดเปิดหรือกดปิดได้ที่ปุ่ม volume นะครับ หรือว่าถ้าเกิดสมมุติ เพื่อนๆไม่ต้องการกดปิดเปิดที่ volume เราก็สามารถมากดปิดเปิดที่เครื่องคอมเราก็ได้นะครับ อย่างเช่นเครื่องคอมผมเนี่ยจะมีปุ่ม ปิดเปิด mic อยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตดู นะครับ พอผมกด ปิด mic ปุ๊บ มันก็จะเป็นสีส้มเหมือนกันนะครับ พอกดเปิด mic ก็เป็นสี ฟ้าเหมือนกันนะครับ ก็สามารถกดเปิดที่เครื่องคอม ปิดที่เครื่องคอมได้เช่นเดียวกันนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราก็มารีวิวเสียงกันเลยนะครับว่าเสียง mic ตัวนี้เนี่ยกับเสียง mic ที่มันติดมากับ เครื่องโน้ตบุ๊กนะครับ ว่าเสียงมันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ แล้วก็มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ mic ตัวนี้เนี่ยพอเราเสียบเข้ากับเครื่องคอมเลยเนี่ย มันสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องลง driver อะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยตัว mic ตัวนี้มันมีซอฟต์แวร์ ที่ช่วยกำจัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็สามารถไปโหลดได้จากเว็บ avermedia นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูกันในคลิปนี้นะครับ
สำหรับไมค์ avermedia ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ มันก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อเราเสียบสายเข้ากับตัวเครื่อง computer แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีซอฟต์แวร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นการตัดเสียงรบกวนอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็จัดการพวกเอฟเฟกต์ของเสียงนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บ avermedia นะครับ แล้วก็ /us/product detail/am310 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ ลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ก็ให้กดดาวน์โหลดนะครับ กดที่ดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็มาเลือกที่ Utility Window นะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันชื่อว่า Voice Engineer อยู่นะครับ อันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่ง อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมไม่สอนวิธีติดตั้งนะครับ เพราะว่ามันแค่กดดาวน์โหลดแล้วก็กด next next ไปก็ติดตั้งเสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองเสียงกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็ใช้ไมค์ติดเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับซึ่งเป็นโน้ตบุ๊ก Lenovo P50 นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็สังเกตดูนะครับว่าช่องนี้เนี่ย จะเป็น microphone array นะครับ Realtek High Definition Audio นะครับ ก็ หลักๆก็ไม่ได้เซตอะไรนะครับ ในส่วนของเลเวลก็ตั้งไว้ ที่ 100% นะครับ เพราะว่าถ้าตั้งต่ำกว่านี้เนี่ยมันก็จะเบามากนะครับ แล้วก็ microphone boost นี่ไม่ได้ตั้งเอาไว้นะครับ เพราะว่าตั้งไว้แล้วเสียงมันจะ ไม่ค่อยโอเคนะครับสำหรับไมค์โน้ตบุ๊กนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังไมค์อีกตัวหนึ่งดูนะครับ
ครับสำหรับอันนี้นะครับก็จะเป็นไมค์ avermedia นะครับ สังเกตดูที่ตรงนี้นะครับ ก็ผมจะเซตตัวไมค์อันนี้ไมค์ avermedia เนี่ยเป็น default แล้วนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอของซอฟต์แวร์ Voice Engine นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ตั้งอะไรเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเปรียบเทียบกันก่อนนะครับว่า ถ้าผมยังไม่ตั้งอะไรเนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูตรง setting ของไมค์ตัวนี้ใน Windows กันก่อนนะครับ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ นะฮะในส่วนของ Custom เนี่ยมันจะมีตัว AGC นะครับ ตัว AGC เนี่ยมันจะ boost เสียงไมค์ขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าไม่เปิดตัวนี้เนี่ยเสียงมันจะเบามากเลยนะครับสำหรับไมค์ตัวนี้ ผมก็กดเปิดเอาไว้นะครับ แล้วก็สำหรับ ตัวเสียงเลเวลของเสียงนะครับ microphone ผมตั้งไว้ที่ 75 นะครับ เนื่องจากพอเปิดตัว AGC แล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ย ถ้าตั้ง 100% เนี่ยมันจะดังมากไปนะครับ ก็ 75 เนี่ยกำลังดีนะครับ นะฮะเสียงก็น่าจะเป็นแบบที่เพื่อนๆได้ยินตอนนี้นะครับ ก็ เท่าที่ผมทดลองเทียบกันดูเนี่ยเสียงก็ดีกว่า ตัวไมค์ ติดมากับโน้ตบุ๊กพอสมควรนะครับ ก็เสียงจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้ตัวซอฟต์แวร์นะครับที่เขาให้มานะครับ มันก็จะทำให้ เพิ่มประสิทธิภาพของเสียงขึ้นไปอีกนะครับ โดยสามารถตัด noise ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดตัวตัด noise นะครับ แล้วก็ตัว noise gate นะครับ ให้ดูนะครับว่าเสียงจะแตกต่างกับ ที่ผมพูดอยู่ตอนนี้มากน้อยขนาดไหนนะครับ นะผมก็กดเปิดอันนี้เลยนะครับ เป็นตัว noise suppression นะครับ ซึ่งก็เป็นการตัด noise ออกนะครับ ก็เปิดเอาไว้ นะฮะเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ เสียงพวก noise ต่างๆ ก็จะถูกตัดออกไปนะครับ แล้วก็มาอีกอันนึงก็คือ noise gate นะครับ noise gate อันนี้เนี่ยก็ลองเปิดดูนะครับ มันจะมีตัว Open Threshold อยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าสังเกตดูนะครับ มันจะมีตัวหลอดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว สเกลลากนะครับ สามารถลากขึ้นลากลงได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราพูดแล้วเสียงเบากว่าตัวสเกลตรงนี้เนี่ย มันจะถูกตัดเสียงออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ noise เนี่ยน้อยลงไปด้วยนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ลองฟังดูนะครับ เทียบกับเมื่อกี้นะฮะว่า เสียงเนี่ยมันมีเสียง อะไรแทรกเข้ามาบ้างนะครับ ตอนที่เรายังไม่เปิดอันนี้นะครับ ก็น่าจะมีพวกเสียงแอร์หรือว่าเสียงพัดลมของเครื่อง computer นะครับ เครื่องโน้ตบุ๊กนะครับ เข้ามา เหมือนกันนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองฟังเทียบกันดูได้นะครับ ระหว่าง อันแรกเลยก็คือ mic ติดเครื่องนะครับ แล้วก็เป็น mic avermedia ตัวนี้ที่ยังไม่เปิด ตัว ตัด noise นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยก็คือว่าใช้ mic avermedia แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ตัด noise ของตัว mic ด้วยนะครับ เสียงก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็ สำหรับผมนะครับ ก็ถือว่า mic ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างประทับใจเลยนะครับ ก็ราคาก็ไม่แพงด้วย ผมซื้อมา จาก Shopee นะครับ ช่วงมันมีส่วนลดพอดีก็อยู่ประมาณ 2,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังไงก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่จะเลือกซื้อ mic นะฮะ แล้วก็ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ฝากกด ติดตามนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ แล้วผมจะทำคลิป ออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้อัปเดตความรู้กันนะครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากเลยนะครับ ที่ฟังกันจนจบ ดูกันจนจบนะครับ สวัสดีครับ